มาพี่น้อง
อืม
กินผัดเอียนผัดปลาไหลนำกันพี่น้อง
เตียง เป็นแม็ก
อ่าเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง ล้างเอียนให้สะอาดนะพี่น้อง ต้มน้ำให้เดือดนะพี่น้อง แล้วก็ เอาเอียนที่เราล้าง เรียบร้อยแล้ว เอามาต้มให้มันพอ สุกจักหน่อยอะพี่น้อง สุกพอดับพอดีอะพี่น้อง ตักออกพี่น้อง ต้มสุกๆแล้วก็
เสียง
ตักออก
กองเอามันจะมาวิ่ง
เอามาผัดพี่น้อง
ถ้าตัก
ผัดแห้งพี่น้อง
เอา
ออกเรียบร้อยแล้ว ตั้งกระทะ น้ำมันใส่จักนิดหน่อยพี่น้อง เคียงใส่หลายแฮ่งดีอะพี่น้อง เอียนก็ สี่ห้าตัวบ่เอียนตัวบ่ค่อยใหญ่ดอกพี่น้อง โลสองร้อยกว่าบาท เนี่ยเคียงเราพี่น้อง เราก็ คั่วไปให้ มันหอมก่อนน่ะพี่น้อง
เลยเสียงมันหอมๆ
แต่มันหอมๆนี่แหละเคียง มีหยังแหน่ไอ้ตะไคร้ ใบบักกูดพริกกระเทียม แล้วก็ไอ้ ใส่ขมิ้นหน่อยหนึ่ง ขมิ้นเหลือง คั่วให้มันหอม
หัวไปพี่น้อง
เบิดแล้วจะเพิ่มยอดเจ้ายอด
ไปมันใส่กด
หอมไหมเนี่ย ไม่ใช่ โอ้
ว่าหนีขนาดนี้ แต่ตัวก่อน แต่เพื่อน ใจของก็ตำหมดเลย เป็นผัดกินกิน
เอ้ยเอาไอ้เคียงมาใส่ให้นะ
ผัดที่ไหน
พวกเครื่องปรุงอะ
ผัดก็ต้องกินน้ำเน่จังหน่อย
เครื่องปรุงมาใส่ให้นะ อื้อ น้ำไม่หยอดมาแต่
เนี่ย
ไม่มันติด
อย่างนอกบ้านนี้
ไอ้ผัดไอ้ปลาไหล
ผัดงู บ่
ผัดปลาไหล
หางงูเลยบ่
เออผัดงู
ใส่น้อยหนึ่งไม่เออเพราะว่าไม่น้ำติด อิหยังล่ะ รส
ผัดงูเห็นโตกับวิทยานแล้วเอ้ย ปลาไหลเอียนเอียนก็ปลาไหลอันเดียวกันนั่นบอก
เออ รสดีใส่น้อยให้นัว อืม อุ้ย
ไปอยู่แก
ซีอิ๊วขาวใส่น้อยหนึง เพิ่มรสชาติ เออ ซอสหอยใส่นะ น้อยหนึง หอม
ผัดงูแล้วคือได้เป็นสีเป็นล่ำเลย
ซอสหอยอ๋อ
แม่ด้วยบ่แต่จังหวาน
ได้ก็ไม่ไปแล้ว
บ้านไหนเหรอเราใส่
ใช่อยู่เด้อ
เฮียเพลงอันเฮียเพลงแล้วบ่ใส่ตี้
ดีกว่าเลย
เราก็ใส่ซื้อดอก
เฮียเพลงไม่อยู่
งานมันอย่างนี้เขาเลิกงานแล้วเนาะ
ไม่เราก็แก้กันแล้วแล้วก็มีอะไรก่อน โอ้ ตัวน่าจะตายสองวัน
คอยบอกว่าให้เจ้าอยู่ตัวป๋า
เดี๋ยวว่าไปยินนะเขา
โอ้ยเขาเดี๋ยวเห็นเขาอะไรนี้แล้ว
เขาว่าเอาเขาต้องการแห้งผู้เฒ่า
หอมเด้อ อืม
เออ
ใบมะกรูดบ่เอาลงเลย
เอาเอาลงเลยวะ
เขาอะไรอย่างนี้นะ
พริกไอ้
ไม่เอาหรอกว่า
เอาใบมะกรูดลงทีหลัง
ได้เงินแล้วไม่จะคนอยากเฮ็ดอยู่สิ
เออ พริกเราไก่ยัง
ในเรื่องแล้วมัน
หยวก หยวกในพริกไทยนี่ที่ไล่ลงรอบหลัง
เดี๋ยวบอกไฟสิยามได้ป่ะเนี่ยไฟสิยามได้ป่ะเนี่ย
อืม มีพริกไทย
เขาใช้คนที่หรอเขา
ไทยลงบ่
ลงเบิดเลย
เขาใช้อยู่
ลงพร้อมกันเลยพวกกระชายหยัง
อืมใส่ก้อนมือแล้วเดี๋ยว
<laughs> สิงไข่มาบ่
เออ
ใช่ เอาเม็ดนั้นลงน้ำ
แล้วว่าอะไรก็ต้องไม่ ฮะ
หันมือใดเอ้เฮียเพลงมาอยู่อั่น <laughs> เออ
มันจะไปว่ามันจะไม่อยู่มันอยู่ไม่ต่อเด้อ
ให้จอยแล้วบ่ใหายเด้อ
งานมันมันมันกาเลย ผมไม่เจอมาแล้วเนี่ยงาน
บางเทื่อก็ได้บางเทื่อก็บ่ได้บางเทื่อก็ได้ซื่อ
เป็นพริกไทย
ถ้าแบบนี้
ใบมะกรูดลงน้ำ
งานเมื่อยแล้วละ งานหลายอย่าง
ได้แต่ไม่โกงไม่โกง
ผู้ใดสิซีม
ว่าถึง
ๆไผละสิสี่หมื่นไผเหรอ ไผ
จักหน้อยจักหน้อยพุ่นแหละ
มาถ้าซีมได้นี่นะปวดบ่กินนะปวดว่าซีมให้สูได้นี่
อืม บ่บ่ค่อยอยาก เล่นของนะ กินปลาไหลบ่ได้ มันจะไหลไปน้ำน้ำ ใส่ลงมานี่ใส่เลยใส่เลย
เอาใส่เลยบ่เย็นนี่ ผักอันนี้มันเสียมันสิสูงเด้อเจ้า
เออ
ของไอ้คน
มันหอม
ของแถมเจ้าประมาณอย่างนี้ด้วยของแถมเจ้า โอ้จริงไม่เลย
บะ
บ่อนเคยที่กองได้จังพวกเราที่แบบ
นั่นแหละ อืมเพียง เป็นแม็ก
ทอดไม่ม่วนหัวแหลมเพาะโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
เดี๋ยวนี้นะ
ที่ว่ามันมีน้องงัดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะมันแหลม เอาใส่มาไหน เดี๋ยวรวดเดี๋ยวรวดไม่เนี่ยมีเลยโอ้โหโอ้โห ที่กูที่เลย
ชิมชิมให้เนี่ย
ไว้ ไปเต้นมันไปเต้นไปกินหลายมัน
ไผ
พอแล้วเนาะโชคโคมันแตก
บอกให้ไปอาบน้ำ
มามาชิมเอียนรสชาติไหม
มันพ่อมันแตกแตกคือว่าจะแบบสีแดงแต่ว่า
โอ้ยมันสุกแล้วมามามาชิมรสชาติไหม
หนึ่งไฟแดง
ว่ามัน
มันซิมมามันพอดีไป
ว่ามันพอดีหรือหยังโอ้ยสีสัน ชิมชิมชิมสุกแล้ว
นั่นเอาเนี่ยทีม
นี่เด้
ไปกินแล้วผมมา
ว่ามันมันพอดีหรือจังได
กินแล้วผมมาซิม
มันไปอาบน้ำ
อ๋อ
เออ รสดีหยอดลงอีกหน่อยหนึง เออ นี่ซีซีอิ๊วอันนั้น
ปลาจังไง
<coughs> พอพอพอ มีเจียมพอแล้วซ้ำนี่ก็จบแล้ว เท่เท่เออเออเออ เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีน
เราเบรกใจไปกับเข้า
ว่าว่า
ถามแล้ว
น้อย
อืม
มึงแต่งตัวนู่นหรือมึงแต่งตัวไปเที่ยววะ
ไปก็ไผ่ไปก็ไผ่
เอ๊ะ
แล้วพี ที่นั่นไปไหนไปย่ำไหน
เบิ่งพี่น้องสีสันหน้าตา
นิ้วมันมา เขาติไปมืออื่น
เอาแต่พี่เอาสิปิดแล้ว
มึงแต่งตัวตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ ไปแล้ว
ไปเดี๋ยวนี้แหละ
ไปแล้ว